ป๊าดทุกคนเห็ด เห็ดอีหยังก็บ่รู้ เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนมันขึ้นแบบ ขึ้นเยอะมาก เห็ด เห็ดเบื่อ <laughs> ดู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  เยอะมากเลย นู่นนู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมสีเหลืองๆน่ะ เห็นไหมเห็นไหมนู่นนู่นนู่น อันนี้ไม่รู้จักนะว่ามันกินได้ไหม แต่เห็นมันสวยนะคะ ก็เลยถ่าย ก็เลยถ่ายให้ทุกคนดูนี่เห็นไหม สวยไหม เป็นพวงพวงเลย ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ แต่ว่ามันสวยจริงนะ เห็นไหม นี่พวงหนึ่งอุ้ยงามแท้ล่ะ เห็ดอีหยังนะบาดนี้ กินได้บ่ยิน เห็นไหม สวยมากเลย เห็นไหมออกเป็นพวงเลย เห็ดกินนะไม่มี มีแต่เห็ด เห็ดกินเป็นไม่มี มีแต่เห็ดกินตาย <laughs> เห็นไหม โอ้ยสวยจริง สวยจริง สวยจังเลยนะเธอ